สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า มะละกอของเราสุกอีกแล้วนะคะ ถอดหมวกก่อน ทุกคน มาจ้า มะละกอของเราสุกอีกแล้วนะคะ มาดูฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ ฝั่งนี้ชัดไหม ย้ายมาฝั่งนี้ชัดไหม เอาฝั่งนี้เนาะ ชัดนะ หรือว่าจะเอาเทคสองอีก มาดูใกล้ๆดีกว่าไหม เดี๋ยว พามาดูใกล้ๆนะจ๊ะ พามาดูใกล้ๆเนาะ นี่จ้ะทุกคนค่ะ เรากรีดลงไปแบบนี้เลยเนาะ กินมะม่วง กินมะละกอสุกธรรมดาโลกไม่จำนะคะ เราต้องกินคาต้นแบบนี้เนาะ นี่จ้ะ มาดูความสดนะคะทุกคนค่ะ ดู อุ้ย สวยงามมากเลยทุกคนจ๋า นี่ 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 ทุกคน <laughs> ทุกคน เดี๋ยวไปกินฝั่งนู้นนะ อื้อหือ หวานมาก เดี๋ยวจะเต้นใส่มะละกออีกละ ต้นนี้ตั้งแต่มานี่ได้กินสามลูกแล้วนะ อื้อหือ หวานอร่อยมาก เดี๋ยวเราพอทำคลิปเสร็จเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะทุกคน หวานๆเย็นๆเนาะ ต้นนู้นได้กินลูกหนึ่ง ต้นนี้ได้กินสามลูก เดี๋ยวจะถ่ายให้ชัดๆอีกทีหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ งามบอ งามบอ โอ้ย ขอบอกว่าหวานมาก หวานมาก ถ่ายทำทุกมุมเนาะ ของธรรมชาติ ของดี ของอร่อย เราต้องทำทุกมุมนะทุกคนนะ มันมีความสุขมากๆ ค่ะ อยากถ่ายทอดความสุขให้ทุกคนดูนะ บางคนหลังไมค์มาว่า ทำไมอะ ทำไมยังไม่กลับญี่ปุ่น มีปัญหาอะไรกับคุณสามีหรือเปล่า นะ มีหลังไมค์เป็นห่วงนะ ทะเลาะกันหรือเปล่า เลิกกันหรือเปล่า อย่างนี้นะทุกคน <laughs> เปล่าค่ะ เดี๋ยวสามีจะมาหาวันที่ 30 แล้วเราก็จะกลับญี่ปุ่นวันที่ 8 ค่ะทุกคนค่ะ ทุกคน หน้าเราแปลกๆ ไปไหม เราไปสักคิ้วมานะ ยังไม่ลอกนะ สักคิ้ว หวานมาก กินด้วยกันไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่เย็นๆ ด้วยเนาะ จะได้ความเย็นแล้วก็หวาน ตอนนี้ก็คือหวานมากๆ หวานจริงๆ อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ พอกินเสร็จแล้วเราก็จะ เดี๋ยวมดจะตอมเนาะ เดี๋ยวมดจะตอมนะคะ เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นแบบนี้เลย หวานมากทุกคนค่ะ หวานสุดๆ ไปแล้วค่ะ ไปจริงๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ